ถือกำเนิดเกิดเป็นไทยดำรงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนไม่ใช่แผ่นดินของใคร มาเถิดเพื่อนพ้องมาร่ำร้องเพลงชาติไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยรวมความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ยสวัสดีครับกับผมเลือดไทยใจมีการหกสิบนาทีนับจากนี้ไปผมจะพาคุณไปรู้จักประเทศที่มีชื่อว่าไทยนั่นเองนะครับผม ข้อความดีๆครับทำให้หัวใจของเรายังอุ่นดีนะครับผม ไม่มีชีวิตใดจะอยู่โดยลำพังนอกจากจะมีผู้หนึ่งคอยดูแล ก็สวัสดีครับผม อ่ากับผมเลือดไทยใจมีการครับหกสิบนาทีนับจากนี้ไปผมจะพาคุณไปรู้จักประเทศที่มีชื่อว่าไทยนั่นเองนะครับผมกับหัวข้อวันนี้ครับ กับหัวข้อวันนี้อะไรวะคุณเห็นยังไงกับเรื่องอะไร อ๋อการมีกฎหมายคุมเอ พระอะไรกฎหมายที่ว่า มีกฎคิดคิดยังไงใช่ไหมอ๋อ หัวข้อไอ้ตุ้ย <laughs> ก็ไปกันเลยครับแผ่นดินครับไม่เคยทรยศเรานะครับประชาชน แม่วันในวันนี้ก็อะไรวะเนี่ยโอ้โห ก็ มึงนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ มีการแบบว่าออกกฎหมายใช่ไหมครับว่าไอ้อะไรนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับพระใช่ไหมครับโอ้โหไอ้พระอีกแล้วใช่ไหมครับอืมอืมอืมแม่ช่วงนี้นี่เขากำลังฮอตนะแม่ฮอตน่าดูเลยฮอตน่าดูเลยครับผมฮอตจริงๆเลย ก็อยากจะกลับไป <laughs> ก็อยากจะอืมแม่หัวข้อแม่งโคตรสั้นเลยนะ เออหัวข้อแม่งโคตรสั้นเลยจริงๆ นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวไอ้นี่ดีกว่าเพราะหัวข้อมันสั้นไงตอบแป๊บเดียวก็จบละ เราก็เลยนำเรื่องไอ้นี่มาดีกว่า เอ่อ มันจะมีเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งครับ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผม อ่า มันมี มันมีเรื่องที่ในกลุ่มชนครับเนี่ยมันจะมีแต่ละกลุ่มชนใช่ไหมก็เหมือนกับเรามีเป็นประเทศประเทศประเทศเนี่ยครับก็มีแต่ละกลุ่มเที่ยวกลุ่มชนหรือว่าประเทศเนี่ยประเทศประเทศประเทศไป แล้วทีนี้เขาก็เลย มีความเห็นว่าเฮ้ย ไอการที่เรามีมีกลุ่มชนนะครับหรือว่ามีประเทศเนี่ยเราจะเอาอะไรเอาจะเอาสัตว์ชนิดใดอะมาเฝ้าบ้านดี เออมาเฝ้าบ้าน เออ ทีนี้เขาก็เลยให้ประกวดกันนะครับว่าใครจะเอาอะไรมาให้เฝ้าบ้านแต่ละคนก็ ก็หลายๆท่านก็เขาก็จะมีปราชญ์ของเขามีมีสมองอ่ะคือปราชญ์ของเขาก็คือคือหมายถึงว่ามันจะมีกลุ่มชนที่ใช้เป็นด้านสติปัญญาเนี่ยเออนั่นแหละพวกเนี้ยก็จะมาก็คือพวกเนี้ยเขาเขาจะเป็นแบบว่าพวกปราชญ์อ่ะมันก็จะทำหน้าที่ตรงนี้อืมแต่ละท่านก็ ก็เอาเอ่อสัตว์ เอาเอานกบ้างเอาอะไรเงี้ยเอานกเอาหมาเอาแมวเอาอะไรมาเงี้ยครับที่เอามาเฝ้าบ้าน อืมแต่ละท่านเขาก็ออกไป แต่มันมีกลุ่มชนอยู่กลุ่มชนหนึ่งครับ มีกลุ่มชนกลุ่มชนหนึ่ง เป็นกลุ่มชนที่ ถามว่าแปลกไหมมันก็ มันก็เหมือนกับคนทั่วไป แล้วก็เป็นกลุ่มชนที่แบบว่า ไม่ค่อยจะถูกกล่าวถึงก็ได้นะครับจะถูกกล่าวถึงก็ได้เพราะว่าเป็นกลุ่มชนที่จะว่าแปลกไหมก็มันก็ไม่ จะแปลกก็ว่าแปลกก็ได้หรือจะไม่แปลกก็ได้นะครับ และเป็นกลุ่มชนที่แบบว่ากูว่าแล้วไอ้ไอ้กลุ่มชนเนี่ยเออมันจะมันจะเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไปแต่ถามว่าใครจะเข้าถึงกลุ่มชนนี้ก็ไม่มีใครที่จะไปเข้าไปเข้าถึงกับกลุ่มชนนี้ได้อะไรเงี้ยครับเป็นของที่เป็นของที่ง่ายแต่หายากเนี่ยถ้าจะหาก็หาไม่เจอไงครับถ้าเกิดจะหาก็หาไม่เจอเออมันเป็นของที่ จะบอกว่าหายากแต่มันก็มีทั่วไปอ่ะคือของที่มันมี แต่ก็มีทั่วไปครับ <laughs> หายากไหมก็มันก็มีทั่วไปเห็นไหม มันก็คือมันอยู่ในตัวเดียวกันเลยอ่ะกลุ่มชนเนี่ยครับมันอยู่ในตัวเดียวกันของมันอ่ะคือเราจะถามว่าหาหายากไหม ก็ยากแต่มันมีทั่วไปอ้าว หายากแต่มันมีทั่วไปแล้วมึงจะหายัง <laughs> มันก็แสดงว่ามันก็ต้องมีเหมือนเหมือนกันหมดถูกไหมครับเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในตัวเดียวกันถูกไหมหายากแต่ก็มีทั่วไปเอาแล้วมันสรุปแล้วมึงจะหายากหรือมึงหาง่ายกันแน่วะเห็นไหม นั่นแหละครับเป็นกลุ่มชนที่จะงงไหมมันก็ไม่งงถามว่ากลุ่มชนนี้มันเป็นกลุ่มชนที่แบบว่า คือพูดง่ายๆว่า เราจะรู้จักเขาได้น้อยมากคือถ้าเกิดเขาเป็นกลุ่มชนที่บอกบอกว่าถ้าต้องการให้รู้จักครับ ถ้าเกิดเขาต้องการให้รู้จักใช่ไหมมันถึงจะจะถึงจะได้รู้จักครับ เออเขาสามารถเปิดปิดได้ครับเขาสามารถที่จะอยู่ อยู่ณตรงนั้นอ่ะอยู่กันมาตั้งนานแล้วแต่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยคือเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้ต้องการให้ให้ให้ใครเป็นเป็นที่รู้จักเนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้จักเขาเลยนะเหมือนกับเขามี มีแบบว่า มีมนต์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบว่า <laughs> เป็นของลึกลับก็ได้เป็นของที่แบบเฮ้ยก็เจอกันอยู่ก็รู้อะรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยครับเออมันก็ทำใช้ชีวิตของเขาตามปกติของเขาแต่ว่าเป็นกลุ่มชนที่แบบว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คลุมเครืออะไรเงี้ยครับลึกลับ <laughs> ลึกลับอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ถามว่า เออ เป็นของที่ง่ายๆมองเหมือนก็ง่ายๆแต่เข้าไม่ถึงว่ะอะไรประมาณนี้ <laughs> เห็นไหมครับแค่เราเฉพาะเอาเอาคำพูดหรือว่าเนี่ย สิ่งที่จะเอาไป เอาไปเทียบครับแทบจะหาไม่รู้จะเอาอะไรจะเอาอะไรไปเทียบได้ดีเงี้ยครับอืมมันหามันหาจะเทียบเอ่อยกตัวอย่างให้ฟังอ่ะแทบจะยากเลยเห็นไหมคำพูดอ่ะอืม ยังยังยากเลย นั่นแหละครับกลุ่มชนเนี่ย เป็นในลักษณะแบบนั้น และเขาก็มองดูว่าไอ้ห่าไอ้กลุ่มชนนี้แม่ง บ้าๆจะบอกว่ามันบ้าๆมันก็ไม่บ้าเว้ยเฮ้ยเออและถามว่าเอ้ยมันก็เป็นคนปกติทั่วไป แล้ว อืมมันมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนไม่สามารถที่จะอธิบายได้ หาข้อเปรียบเทียบหรืออธิบายไม่ได้เลย และไอ้เจ้าตัวกลุ่มชนนี้เขาก็เลยจะเป็นที่จับตามอง และคำว่ากูว่าแล้วเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยครับจะเป็นที่แบบจดจำเลยว่า ไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้หานี่มาปุ๊บเนี่ยก็กูว่าแล้วแน่นอนอืมมันจะเป็นแบบนั้นครับ เออแล้วจะเป็นที่ฮือฮาทำอะไรแล้วแต่ทำมันก็กลายเป็นที่ฮือฮาจะไปที่ตรงไหนจะรู้ทันทีเลยครับหนึ่งครับคันจมูกไอ้ขอไอ้ไอ้กลุ่มชนนี่พอพูดปุ๊บเราคันจมูกยิบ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 แล้ว อืมแค่มันมาเนี่ยรู้ว่ามันมันมาเนี่ยรู้สึกแล้วว่า ตัวแบบเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าความรู้สึกมันมันจะเล่นกับความรู้สึกทันทีครับแค่มันเปิดปรากฏตัวตาแทบไม่มีใครไม่มีใครกล้าสบตาเขาเลยนะแปลกเป็นเป็นเป็นที่แปลกอย่างหนึ่งว่าการสบตาหรือการจะการไปมองหน้าสบตาเนี่ย ไม่ไม่มี คือไม่มีใครแทบจะไม่อยากจะมองก็จะก็ก็จะว่าได้ครับจะว่า ไม่อยากมองก็ไม่ใช่เว้ยแต่ว่าเป็นการที่แบบว่าไม่กล้าที่จะสบตาไม่กล้าที่จะสบตาเลยคิดดูกัน แล้วถามว่ามันโหดเหี้ยมน่าเกรงขามไหมมันไม่ไม่อะครับ ไอ้การน่าเกรงขาม อืมจะถามว่าเป็นที่น่าเกรงขามไหม ไม่นะจะถามเป็นที่น่ากลัวไหมก็ไม่กันแหละ มันก็เป็นบ้าไปเลยไม่เป็นบ้านะมันก็คนดีๆนี่แหละนะ พูดได้ถามได้ตอบได้เอ้ย แต่ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าแปลกไหมล่ะเออ เห็นไหมครับว่าเออไอ้เจ้ากลุ่มเจ้ากลุ่มชนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ มันไม่น่าเกรงขาม ก็ไม่เออก็ไม่ก็ไม่น่ากลัวแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอะไรนะครับเห็นไหมแค่เฉพาะแม่งปรากฏตัวนี่จะถามว่าน่าเกรงขามไหมก็ไม่ธรรมดามันก็ธรรมดาทั่วไปนะไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าอืมเฮ้ยคนนี้แม่ง แม่งไอ้นี่เลยเว้ยไม่กล้าที่จะไอ้นี่เลยเออแต่มันแปลกนะ แปลกครับธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา มีความธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาในตัวเองอืมเห็นไหมครับกลุ่มชน กลุ่มชนที่คำว่าแปลกก็พูดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกันทั่วไปเออมันเหมือนกันทั่วไปมันไม่ใช่ทำอะไรที่เหนือมนุษย์ไปเลยเหมือนมนุษย์ทุกอย่างมนุษย์ทำอะไรได้ครับกินได้ขี้ได้ปี้ได้เหมือนกันเลยเขาก็ทำได้เหมือนกัน อ่าเห็นไหม กินขี้ปี้นอนได้เหมือนกันเลยเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไป มีวัฒนธรรมไหมมีวัฒนธรรมมีธรรมเนียมมีอะไรมีทุกอย่างเออ มันก็ไม่แปลกนะมันเหมือนกันแต่มันมองดูคลุมเครือ นั่นแหละครับผม และทีนี้คุณลองคิดดูสภาพนะครับว่าเขานะครับ ให้หาสัตว์นะครับ ให้หาสัตว์ เอามาเฝ้าบ้าน เออ ลองคิดดูนะครับว่าโอ้โหแม่งแล้วมันเป็นระดับมันเป็นระดับไอ้พวกที่ ใช้ใช้ไอ้เนี่ยครับ เขาเรียกว่าใช้ ใช้หลักของที่มาที่ไปด้วยครับคือว่าคุณเอามันมาทำไม <laughs> แล้วมัน <laughs> แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับเออแม่งก็แม่งก็เลยเป็นที่แบบ เออเฮ้ยแม่งน่าจะเป็นตัวเก่งไหมมันก็ไม่ใช่ว่าตัวเก่งอะครับเพราะว่ามันไม่ได้มันมันมันเหมือนกับว่ามัน นอกเหนืออยู่ในความทรงจำไหมก็ไม่ก็ไม่ได้เป็นที่ทรงจำนะครับแต่เป็นที่กล่าวขานครับ มันเป็นที่กล่าวขานแต่ก็ไม่ได้ถูกไม่ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะว่าอยู่ในความทรงจำไหมก็ไม่ก็ไม่ได้ความทรงจำนะแต่ เป็นที่กล่าวขานหรือเขาเรียกว่าตำนานนั่นเอง จะพูดเออใช่จะพูดว่าเป็นตำนานก็ว่าได้เพราะตำนานเนี่ยมันจะอยู่อิงกับอะไรครับมันจะอิงกับเรื่องเล่านิทานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะอยู่ในว่าเฮ้ยมึงเป็นเรื่องเล่าแสดงว่ามึงเป็นเอ่อสิ่งสมมุติขึ้นมา เนี่ยประมาณเนี้ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันสมมุติขึ้นมาครับ อย่างนั้นก็ว่าได้เลยจะเป็นเรื่องของนิทาน หรืออะไรก็ได้ครับกลุ่มเนี้ยจะเป็นแบบประมาณนั้นครับ อ่าและทีนี้พอเราเขาทุกกลุ่มชนเข้ามาเขาก็มาพร้อมกันหมดด้วยสัตว์ที่เอามาเฝ้าบ้านกัน เห็นไหมครับ และทีนี้ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไปเอาไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมา ทุกคนแทบจะโทษทั้งทั้งงานนั้นเขาก็หันไปมองเลยเอ้ยโอ้โหแม่ง กูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไอ้พวกนี้มันจะมาอย่างเงี้ย อืมแต่จริงๆแล้วถามว่าเขาต้องการให้เป็นงั้นเฮ้ยเขาไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนั้นครับเขาไม่ต้องการที่จะโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยก็เอาก็บอกให้หาสัตว์เราก็หาเหมือนกันก็หาก็ก็คุณก็ไปหาผมก็ไปหานี่ไง เออผมก็ไปหาโอ้โหแต่มึง เออแล้วคุณลองคิดดูนะครับว่าคนกลุ่มชนเนี่ยมันจะเอาอะไรมาเฝ้าบ้านอืม เออมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่าไอ้หาหาสัตว์เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม สัตว์แม่งมีทั่วไปเลยมีทั่วไปเลยแต่ไอ้กลุ่มชนนี้โอ้โหมึงเสือกเป็นที่กล่าวขานได้นะครับว่า <laughs> ก็คุณได้ดูเห็นไหมมันมีทั่วไปมันมีทั่วไปเลยแต่ มึงไม่เลือกว่าไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาเนี่ย เออแล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าเขาไปเอาอะไรมา เขาไปถึงปุ๊บเขาก็ไปลากมันมาถึงปุ๊บโอ้โหแค่มันมาปุ๊บแม่งก็วงแตกแล้วครับเอาไอ้หานี่ขึ้นมาปุ๊บนี่วงแตกเลย <laughs> วงแตกกันเลยนะครับโอ้โหมีแต่คน <laughs> เอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเฝ้าบ้านปุ๊บนี่โอ้โหวงแตกเลยครับเขากำลังเขากำลังแบบว่าชุมนุมกันอยู่หรือว่ายืนกำลังคุยกันอยู่ดีๆไอ้หานี่โผล่มาปุ๊บวงแตกกระจายเลยไม่ใช่เขากำลัง <laughs> นั่นแหละครับผมก็ไปลากเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นมา <laughs> แล้วเขาก็เลยถามว่าเฮ้ยคุณคิดยังไงอ่ะทำไมถึงต้องเอาสัตว์ชนิดนี้ขึ้นมา สัตว์ชนิดนี้เนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่ามัน มันเป็นสัตว์ที่ อ่อนแอที่สุดมันเป็นสัตว์ที่อ่อนแอที่สุดครับ อืมมันเป็นสัตว์ที่อ่อนแอที่สุด และถ้าเกิดสัตว์ที่อ่อนแอที่สุด มา มาเฝ้าบ้าน ถามว่ามันจะคุ้มครองอะไรได้ไหม ไม่ได้ อ้าว แล้ว แล้วคุณไปเอามันมา มันมาทำไมอะครับ <laughs> ถูกไหมครับ ความแข็งแกร่งไม่มีครับ เป็นสัตว์ที่อ่อนแอ เพราะว่าเจ้าสัตว์ชนิดเนี้ยมันแค่เลื่อนความสูงของของของมันครับ ตอนแรกมันมันมันอยู่ประมาณประมาณแค่นี้ ประมาณแค่นี้ ความสูงมันนะไอ้คือว่าความสูงมันอ่ะเนี่ยขอบเขตมันอยู่ได้แค่นี้ครับ เกินไปอีกนิดนึง เลื่อนจะให้ให้มันเลื่อนขึ้นหน่อยปุ๊บตาย <laughs> คุณลองคิดดูนะครับว่า เนี่ยมันมีแค่นี้ แล้วพอเราให้มันเลื่อนขึ้นปุ๊บมันตายแล้ว เห็นไหมครับ แทบจะโอ้โหมึงเอามาเฝ้าบ้าน ก็มันจะเฝ้าได้ยังไงครับ มันเฝ้าไม่ได้อยู่แล้วอะครับ ถูกไหมมันอ่อนแอที่สุด แค่เฉพาะมันและหูมันดีเลยนะ เป็นสัตว์ที่มันไม่มีไม่มีใบหูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอเรามันมีเสียงนะครับปุ๊บมันก็สามารถที่จะมีใบหูที่จะรับเสียงได้ง่ายถูกไหมครับพอปั๊บปุ๊บเนี่ยมันมันมันก็จะไม่ผ่านเลยไป เพราะว่ามันจะมีใบหู แต่ แต่คนสมัยนี้แม่งกลายเป็นไม่มีใบหูทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะกองกองอะไรได้ละอืมจะฟังแต่ตัวเองละจะฟังเสียงในหูตัวเองอะครับ คือพอใครพูดอะไรมาเฮ้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันบ้ามันบ้าเฮ้อไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมมึงไม่ใช้ใบหูเลย สมัยนี้ไม่ใช้ใบหูเลยใช้แต่ในรูหูนะครับ แล้วก็ฟังเสียงตัวเองอยู่ในนั้นอะ โดยที่เอามืออุดหูไว้เงี้ยใบหูมันก็เลยหายไปครับมันเอามืออุดไว้ไม่ไม่ฟังใครไง ไม่ฟังใครมันจะร้องเฮ้อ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 มันจะเฮ้อก่อนละเฮ้อเฮ้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้อเฮ้อไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดอ่ะไม่ใช่ละมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดแล้วกันอ้าว ไอ้เหี้ย อ๋อต้องเป็นอย่างที่มึงคิดถึงจะถูกหมดใช่ไหมอย่างกูคิดนี่ไม่ได้เลยนะไอ้พวกนี้จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะ <laughs> คุณฟังเหอะมันจะพูดคำว่า <laughs> เนี่ย คือเสียงในหูมันอะมันมันมันเหมือนนะฮะฮะฮะในหูมันอะพูดกันอยู่ในนั้นอะ คือมึงฟังยังยังไม่ได้ตั้งใจฟังเลยอะเออแล้วมึง <laughs> เนี่ย <laughs> ก็เหมือนถึงว่า ฮะอะไรนะเฮ้อะไรนะแบบเดียวกันคือมันไม่ได้ยินเสียงเรา นั่นแหละครับผม นั่นแหละคือเขาเรียกว่าผู้ปฏิเสธนั่นเอง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้ก็เช่นกันครับมันจะไม่มีใบหูมันมีแต่รูเอ้ยแต่แม่ง ไวกว่าตัวอื่นอีกนะครับใครที่ว่าหูดีๆไอ้หานี่หูดีกว่า แค่ร้องเฮ้ย แค่เฮ้ยปุ๊บเนี่ยไปก่อนแล้วครับตีนแตกก่อนเลยครับผม ตีนแตกเลยโอ้โหมันเป็นสัตว์ที่แบบว่าโอ้โหวิ่งโคตรไวอ่ะมันเร็วชิบหายเลยเร็วมากเลยแค่ร้องแฮะคำเดียวนี่มึงยังไม่รู้เลยว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วมันไปก่อนแล้วครับมันวิ่งเปิงก่อนเลยวิ่งตีนแตกเลยเขาเรียกว่าตีนแตกก่อนแล้ว ขนาดหมานี่แม่งวังยังไวๆพอเราได้ยินเสียงปุ๊บนี่หมาจะหยุดฟังเฮ้ย อืมมึงมาทำอะไรถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพวกไอ้หมาแมวอะไรเงี้ยถ้ามันได้ยินเสียงปุ๊บมันจะหยุดฟังเฮ้ย อืมมึงจะทำอะไรอ่ะ ให้กูเฝ้ามึงต้องรู้ด้วยว่ากูเฝ้าอยู่เงี้ยฮะหมามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ใช่ครับมันเป็นสัตว์ที่ประหลาด เพราะว่ามันไม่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 มีใบหูสัตว์ทุกตัวมันมีใบหูใช่ไหมเพื่อได้ฟังอะไรแล้วก็หยุดฟังนะไอ้นี่มันจะหยุดครับแค่ได้ยินเสียงแฮะปุ๊บตีนแตกก่อนละ ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นนะเขาเรียกให้ไปกินอาหารหรือเปล่าหรือว่าสิ่งเสียงนั้นนะไม่รู้ว่าเสียงอะไรไม่รู้มึงจะพูดอะไรกูไม่รู้กูได้ยินเสียงเสียงดังกูไปก่อนแล้ว วิ่งตีนแตกก่อนเลย เออ แล้วที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่สามารถที่จะเอา อะไรได้เลยครับเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งมันเป็นสัตว์ที่ที่แบบว่าเนี่ยทำให้ให้ให้ทำแบบเนี้ย ให้ทำแบบนี้เออ ไม่ทำอ่ะไปทำอีกแบบ บอกให้มันไปซ้ายมันไปขวาเออ ไม่ถูกไหมครับมันเป็นสัตว์ที่แปลกไงแล้วคุณลองคิดสภาพแล้วคนพวกนี้ไปเอาไอ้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 สัตว์ตัวเนี้ยมา เออเฮ้ย เอามาเฝ้าบ้านอืม บอกให้มันเฝ้าบ้าน ไอ้ห่าเสือกไปเป็นเจ้าของบ้านเฮ้ย กูบอกให้มึงเฝ้าบ้านแต่มึงเสือกไปเป็นเจ้าของบ้าน อืมเห็นไหมเขาก็เขาบอกเอ๊ะมันทำไมถึงต้องเอามาด้วยล่ะบอกให้มันทำอีกอย่างมันก็จะทำอีกอย่างหนึ่งอืม และที่สำคัญเลยครับ ไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ที่ต่ำใช่ไหมครับมันถ้าเกิดมันยกตัวสูงขึ้นปุ๊บมันจะตายทันที ยกตัวขึ้นสูงไม่ได้ตายครับอืมมันเหมือนกับว่าอากาศมันชอบอากาศแค่ตรงนั้นอ่ะพอยกตัวสูงปุ๊บมันเป็นเชื้อไงไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเชื้อครับเชื้อที่มันจะอยู่ที่ต่ำอะครับแล้วพอมันยกตัวขึ้นปุ๊บมันตายทันทีเชื้อตัวเนี้ยเป็นเชื้อที่อ่อนแอที่สุดอืม เป็นเชื้อที่อ่อนแอที่สุด คือเบาบางที่สุดครับอืมยกตัวขึ้นปุ๊บตายครับ นั่นแหละครับ และทีนี้ พอเราเอามางี้ปุ๊บเขาก็จะบอกว่าไอ้เชื้อตัวเนี้ยหรือไอ้สัตว์ตัวเนี้ยมันอยู่ในที่ต่ำแบบลักษณะเป็นที่ต่ำแบบเนี้ยคือไม่ไม่มันไม่ไปสูงไม่ได้เงี้ย บ้านคุณมันก็จะ ต่ำลง มัวหมองนะ อืม มันก็จะหมองเลยนะครับ ถูกไหมล่ะแค่เฉพาะคุณได้ที่มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นที่แบบ อืมเป็นที่แบบว่าติฉินนินทาเป็นที่ป้องปากครับแบบเขาจะป้องปากพูดใส่หรือว่าจะเดินไปที่ไหนอะไรแล้วแต่เนี้ยมันก็จะเป็นที่แบบเป็นตัวประหลาดของ เป็นตัวประหลาดไปเลยอ่ะ ถูกไหมเพราะว่าคุณเอาไอ้ชนิดนี้มาแล้วคนอื่นเขาไม่ได้เขาก็รู้แล้วไอ้สัตว์ชนิดนี้มันเป็นสัตว์ที่ ไม่พัฒนาอะไรอยู่แล้วครับ บ้านคุณก็ไม่จะไม่พัฒนาเลยนะแล้วบ้านคุณมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ มันก็จะแบบไม่มีอะไรที่มันจะไอ้นี่เลยนะ อืม ราคีก็ไม่มีครับไม่มีทั้งราศีไม่มีทั้งอะไรเลยมันจะมัวหมองนะ อืมแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาเลือกสัตว์ชนิดนี้มาแล้วเนี่ยเขาลากมันมาแล้วมึงจะให้กูมาเปลี่ยนตอนนี้มึงจะบ้าเหรอ ถ้าเกิดระดับเป็นพราหมณ์เนี่ยครับเป็นพวกที่เป็นนักปราชญ์เป็นพวกที่นักคิดแล้วเนี่ย เขาจะไปไปนั่งเปลี่ยนจุดนั้นเลยมันไม่มีทางอยู่แล้วถูกไหมครับพอเราต่อให้เขาพูดอะไรอะไรมากแค่ไหนก็ตาม ไอ้สิ่งที่เขาเอามาแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะไอ้นี่เลยครับถูกไหมเพราะว่ามันจะต้องโอ้โหระดับพราหมณ์แม่งระดับแบบ <laughs> พวกไอ้นักคิดอะไรเงี้ยมันคิดออกมาแล้วมึงจะให้มัน ขยำของมันทิ้งแล้วเอาของมึงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับถ้างั้นมันจะมีการไอ้นี่กันทำเอ่อโต้วาทีหรือว่ามีการที่แบบว่าไอ้นี่กันทำไมถูกไหมล่ะอ่า นั่นแหละครับผม มันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นก็คือเขาก็แค่กล่าวได้ถึงเนี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้กล่าวแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เอามามันไม่เอามามั่วแล้วไงไม่ใช่ให้การบ้านเด็กนี่ ถูกไหมไม่ให้การบ้านที่ผู้ที่ไม่มีปัญญาอันนี้ผู้ที่มีปัญญาแล้วด้วย เออแล้วเอาสิ่งชนิดนี้มามันก็เลยเป็นเรื่องที่โจทย์กล่าวขานเลยเห็นไหมมันเป็นมันเป็นมันเป็นกลุ่มชนที่แปลกแต่ถามว่าเป็นกลุ่มชนที่บ้าได้ก็ก็ก็ว่าบ้าได้หรือว่ามึงเจออะไรมาปุ๊บมึงก็หยิบมาอย่างเรื่องเรื่องนี้ว่าไม่ผ่านการคัดกรองบอกเฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ดิแม่งระดับนักคิดมึงอืมมันจะเป็นอย่างนั้น อยู่ๆปุ๊บเอ้ยตื่นสายกูไม่ได้ทำว่ะหยิบมาก่อนเลยเนี่ยแล้วค่อยมาอธิบายเอาก็ไม่ได้เว้ยไม่ใช่คนเดียวมันไม่ใช่คนแล้วมัน มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่นักการเมืองกันนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนแล้วกันที่มันจะเป็นแบบนั้น เออ นั่นแหละครับ พอเรามันมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมองว่าเป็นเป็นเป็นแบบนั้นกันเลยแต่ก็ก็เป็นจริงๆอย่างที่คุณเขาพูดแล้วครับว่า ถ้าเกิดคุณเอาสัตว์ชนิดเนี้ยเอาขึ้นมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะครับ เอ่อบ้านของคุณก็จะมัวหมองเป็นที่กล่าวคือได้อย่างหนึ่งก็นั่นแหละครับคนในบ้านก็จะกลายเป็นมัวหมองไปด้วยคือจะมันจะไม่มีศักดิ์ศรีครับศักดิ์ศรีมันจะหายไปเลย นั่นแหละครับมันจะมัวหมองมันจะเศร้าหมองไปเลย นั่นแหละครับผมแต่ที่แต่ที่ที่เขาบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเอาสัตว์ชนิดนี้มายังไงมันก็ไม่หาย ไม่มีใครลักขโมยไปแน่นอน อ้าว ไม่มีใครลักขโมยมันแล้วก็ไม่มีใครอยากจะฆ่ามันด้วยเพราะมันเป็น มันเป็นสัตว์ที่มันปล่อยมันไปเถอะไอ้ประมาณนี้ครับคือมันก็จะไม่ถูกฆ่าด้วย มันเป็นสัตว์ที่ไม่ถูกฆ่าด้วยครับเขาก็ไม่อยากจะฆ่ามันเขาไม่ได้เมตตามันนะเขาเขาแบบ จะว่าเกลียดก็มันก็ได้นะ จะเกลียดมันก็ได้จะอะไรมันก็ได้แต่เขาก็ไม่ฆ่ามันนะ แปลก ถูกไหมแต่สัตว์ทุกตัวที่มอมานะ มีแต่คนเขาเอาไปกินทำเป็นอาหารได้หมดเลย ถูกไหมครับเอามาเฝ้าบ้านบ้านมึงก็ต้องโดนดีแต่แม้มันจะเข้ายากก็ได้ก็จริงเข้ายากได้เข้ายากก็จริงแต่ สัตว์มึงก็ต้องตายอยู่ดีอะเพราะว่ามันไอ้ไอ้สัตว์พวกที่มันมันมันเฝ้ามันอะไรมันจะต้องสู้ถูกไหมครับอ่ามันจะต้องสู้ ตัวมึงก็ต้องตายอยู่ดี ตัวมึงก็ไม่รอดบ้านกูก็ไม่รอดอยู่ดี แต่สัตว์ชนิดนี้ มันรอดตัวมันก็รอด ถึงถึงบ้านไม่ไม่รอดยังไงมึงก็ไม่มาอยู่แล้วพอแล้วเขาเข้าบ้านมึงมึงก็หนีไปที่อื่นอยู่แล้วและไอ้คนที่เข้าบ้านมาปุ๊บมึงก็เข้าบ้านมึงจะทำอะไรก็ทำไปดีนี่ก็คือเป็นบ้านมึงไปเลย และถามว่ามันจะทำลายบ้านไหมครับไอ้ไอ้คนคนนั้นนะ ไอ้โจรอะโจรมันก็ไม่ทำลายมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละครับเพราะมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ตัวนี้มันไม่มาแน่นอนมันก็ต้องมันมันมองเฮ้ยมึงอยู่ดีว่าอ้าวอยู่กูก็ไม่เข้ามึงอยู่ไม่เข้าดิกูจะเข้าทำไมเออเป็นงั้นนะครับ <laughs> และอย่างหนึ่งพอเราบอกว่าเอ้าโอ้ยมึงมาถึงปุ๊บเอ้ยแต่มันเอาตัวรอดแม่มันจะอ่อนแอยังไงมันเอาตัวรอดได้นะพอเรามันปุ๊บมึงอยากมาเชิญไปเลยพี่เดี๋ยวผมออกไปอยู่นอกก็ได้ ตอนแรกกูให้มึงเฝ้าบ้านอยู่ไอ้ห่ามึงเสือกให้ให้โจรน่ะเขาเข้าไปในบ้านแล้วแล้วมึงก็ไปอยู่นอกบ้านไปยืนมองมันอยู่ เออรอใครอ่ะก็รอลูกพี่มาไงเดี๋ยวลูกพี่มาก็ค่อยบอกว่านู่นอ่ะโจรอยู่ในบ้านอ้าวไอ้สัตว์เอ้ยแล้วไม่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 อะไรแล้วมึงไม่ไล่เขาล่ะเออก็ไม่รู้ไงก็ไม่ต้องไล่ไงแล้วก็ยืนมองมันอยู่ข้างหน้าห้องนอกไงเออพอแล้วเขามองมันปุ๊บมันก็มองไปทางอื่นเออมัน เหลี่ยมมันจัดด้วยนะพอเราหันไปมองมันปุ๊บมันมันหลบตาได้ด้วยนะไอ้ไอ้สัตว์ตัวเนี้ยเอาลองดูครับมันเราไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันมีเหลี่ยมดีนะ มันเป็นสัตว์ที่แบบแม่จ้าบเลยมองเห็นแล้วแม่เข้าท่าเดี๋ยวมึงนี่ <laughs> ถูกไหมครับเรามองมันปุ๊บมันก็ทำข้ามไปมองแต่มันอะมองแต่มันจับจับเลเราอยู่แต่พอเราหันไปมองมันปุ๊บมันหลบทันทีมัน อะไรเงี้ย แลบลิ้นเล่นไปเลยเรื่อยเปื่อยเลยอ่า ถูกไหมเหลี่ยมมันดีครับ แล้วพอเวลาเสร็จปุ๊บไม่มีใครฆ่ามันแล้วก็ไม่มีใครอยากจะกินมันด้วยเพราะมันเป็นเป็น เชื้อโรคชั้นต่ำเขาไม่กินกันครับมันเป็นสัตว์ชั้นต่ำไง แล้ว แล้วมันนะครับ เป็นสิ่งที่ เอ่อ คาดเดาไม่ได้เลยครับคือให้ทำแบบเนี้ยมันก็ไม่ตรงจุดอ่ะ คือพูดพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเรื่องผู้หญิง ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงหรือว่าคนชอบเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นพวกสัตว์ชนิดอื่น พอเราผู้หญิงเข้ามาปุ๊บเขาก็เฮ้ยน่ารักอะจับแล้วก็เอาไป แต่สัตว์ชนิดนี้ผู้หญิงไม่เอาครับ เอ้าทำไมอ่ะ เพราะลิ้นมันสองแฉกไง ลิ้นมันสองแฉกครับ มันเลยทำให้ไม่ตรงจุดไงครับเห็นไหมมันเป็นลิ้นสองแฉกไงครับมันไม่ตรงจุดเห็นไหมครับเออแต่ถ้าเกิดมันเป็น ชนิดเดียวมันจะมันจะผู้หญิงก็ชอบ ถูกไหมมันจะตรงจุดพอดีแต่อันเนี้ยเป็นลิ้นสองแฉกทำอะไรก็ไม่ตรงจุดไม่ตรงเป้าหมายคือจะให้แม่งตรงจุดไอ้เอ้ยมึงสึกไปข้างๆเนี่ยไปอือหือมันเป็นอะไรที่เสียอารมณ์ไงมันเลยเป็นแบบนั้นเห็นไหม เขาก็เลยมองเฮ้ยแม่งใช้ได้เว้ยหานี่แม่งลิ้นสองแฉกด้วยเอออย่างน้อยเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่เอามันแน่นอน ถูกไหมครับผู้หญิงนี่ไม่เอามันแน่นอนอืม รอดไปแล้วอีกหนึ่งอย่าง รอดรอดอีกแบบนึงแล้วนะเพราะว่าผู้ชายก็เป็นนักล่าเขาก็ไม่ล่ามันอยู่แล้วเขาก็ไม่ฆ่ามันอยู่แล้วเออเพราะไม่รู้จะฆ่ามันจะไม่ฆ่า ฆ่าไปก็เท่านั้นนะมัน มันเป็นสัตว์ชั้นต่ำใครไม่ใครจะไปฆ่ามันก็เออปล่อยให้แม่งอยู่อยู่ไปเถอะอยู่ไปมึงก็เท่านั้นเนี่ยอยู่ไปมึงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ไปมึงก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรดีหรอกเออมันจะเป็นแบบนั้นเขาก็เลยไม่ฆ่ามันอ่ะรอดไปแล้ว ผู้หญิงก็ไม่ลักขโมยไปไม่สามารถที่จะเอามันอยู่แล้วเขาไม่เอามันอยู่แล้ว นะรอดไปสองอย่างแล้ว ถูกไหมครับเออ แล้วทีนี้ มาเป็นถึงเรื่องจะไปแย่งคนอื่นกินอะไรเงี้ยอย่างสัตว์ชนิดอื่นมาปุ๊บมันก็จะมากินอาหารกินอะไรเอ๊ะสัตว์ชนิดนี้ไม่ไม่เว้ยไอสัตว์ชนิดนี้มึงจะอยู่ไงก็อยู่ไปดิเพราะ พวกนี้เขากินของเหลือได้กินของเน่าได้เขาชอบกินของเน่าๆอยู่แล้วไงเขาไม่กินหรอกไอของพวกที่แบบว่าจะไปแย่งคนอื่นเขากินเอ้ยไม่ครับสัตว์ชนิดอื่นก็เลยฟังแม่งครับมึงจะทำอะไรเรื่องมึง <laughs> เป็นไงครับรอดอีกแล้วแม่งรอดอีกแล้วโอ้โหถ้าเกิดเป็นของคุณดีแม่งเจออันแรกเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว เจอของผมนี่เป็นไงมันยังรอดอยู่เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมันยังมันเศร้าหมองนะ หมองมันก็หมองไปดิไม่ใช่บ้านของมันนี่เราให้มันเฝ้าครับ เราให้มันเฝ้าบ้านไม่ได้ให้มันพัฒนา ให้มันแค่เฝ้าเฉยๆ คุณจะเอาสัตว์มานั่ง ต่อสู้ ให้มันไปสู้คนอื่นทำไมครับแล้วให้มันเฝ้าให้มันเฝ้าก็แค่แค่มันรายงานเท่านั้นแหละครับว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นเอง นั่นแหละครับแล้วก็เลยถูกกล่าวขานอีกชนะอีกแล้วครับกล่าวขานครับเพราะว่าอย่างหนึ่งกลุ่มชนเนี่ย แม่งไม่มีใครเอาชนะแม่งได้เลยแม่งชนะทุกครั้งเลยขนาดเนี่ยครับการคัดเลือกสัตว์ที่เฝ้าบ้านเขาก็ได้รับชัยชนะไปครับโดยที่แบบว่า มันสามารถสัตว์ชนิดนี้มันเอาเอาชีวิตรอดได้เอาเล็ดรอดได้หมดเศร้าหมองก็เรื่องของมัน เศร้าหมองก็ไม่ได้ไอ้นี่นี่นะเพราะคุณจะไปตีอยู่ที่จุดไหนครับคุณก็จะไปตีตามจุดที่คุณบอกไปว่าเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่จะเอาไว้ที่เฝ้าใช่ไหมต้องเป็นในลักษณะก็คือเป็นอุดมคติของคุณคือว่ามันซับซ้อนมากไปคิดลึกมากไปครับมันเลยทำให้เป็นแบบนั้นแต่อันนี้เขาไม่ได้คิดลงไปลึกนะครับเขาบอกว่าให้เฝ้าบ้าน เฝ้าไม่ได้หมายถึงว่ามึงจะต้องมานั่งทำอะไรมากมายไม่มีครับเฝ้ามึงก็เฝ้ากันแล้วแต่มึงจะอยู่ตรงส่วนไหนของบ้านหรือมึงจะอยู่นอกบ้านหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่โจรมาอยู่ในบ้านมันไม่ได้บอกนะครับว่าให้เฝ้าไม่ได้บอกให้สู้นี่เฝ้าไม่ได้แปลว่าสู้เฝ้าไม่ได้แปลว่าไม่ต้องไปช่วยเขานี่เออสมมุติว่าโจรเขาบอกเอ้ย ไอ้ ไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ตรงไหนวะนี่ไงพี่อยู่นี่ เขาบอกให้เฝ้านี่เขาไม่ได้บอกนี่ว่าเฮ้ยมึงห้ามไปบอกอะไรไม่ได้บอกเขาบอกแค่เฝ้าบ้าน เออทำไปทำมาก็กลายเป็นเพื่อนกับโจรไปเลยฮะโจรก็บอกเออเฮ้ยมึงไม่ต้องนอนนอกมันนั่นอยู่นี่เนี่ยมันอยู่กันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยอ่าเห็นไหม โจรกับโจรกับเอ่อเฮียก็มันก็อยู่เลยอยู่ด้วยกันเลย คำว่าเฮียแปลว่าให้ทำอย่างหนึ่งแต่มันไปทำอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยแปลว่าเฮีย เขาก็เลยเรียกว่าเฮียครับอืม กูบอกให้มึงเฝ้าบ้านไอสัตว์เอ้ยมึงเสือกไปเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเรียกเฮีย ถูกไหมครับก็คือเราบอกให้มันอยู่ตรงนี้มันไปตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเฮียครับ <laughs> เนี่ยแหละครับผมคือที่เขาเรียกกันว่าเฮียเฮียแปลว่ากูบอกให้มึงทำอีกอย่างเสือกทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกเฮียอ่านี่แหละครับความหมายของมันนะแปลว่า บอกให้ไป <laughs> ให้ทำอย่างแล้วไปทำอีกอย่างนี่แหละเขาเรียกว่าเฮียนะครับอ่า แล้วทีนี้ พอทำมาปุ๊บก็คุณก็ลองคิดสภาพมันจะไม่อยู่รอดยังไงอ้าวไงพี่พี่ว่าไงโอ้ยอยู่อยู่ดีอยู่เปิดแอร์เปล่าเดี๋ยวเปิดให้เลย เอาอะไรอีกอ่ะคุณอยากได้แล้วเปล่าเอาเอากลับบ้านเปล่า ไม่เอากลับแล้วก็นายมึงก็ไม่ได้มาเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวนายมาเขาก็ต้องบอกผมอยู่ดีเขามาถูกไหมเดี๋ยวผมบอกพี่เองไงว่าเขามาแล้วเดี๋ยวเขาไปตอนไหนเดี๋ยวก็ว่าอีกทีนั่น มึงเข้าไปกับเขาอีกเห็นไหมครับโอ้โห อยู่กับโจรก็ได้มึงจะไปอยู่อยู่ได้ทุกสถานการณ์เลย นั่นแหละครับผมมันก็เลยเป็นที่มาครับว่าโอ้โหแม่งกลุ่มชนนี้แม่งเฉียบขาดจริงๆอืม ถูกไหมครับ นั่นแหละครับ เพราะว่าเขาบอกให้มันเฝ้าบ้านไม่ได้ให้มาอยู่แทน บอกให้เฝ้าบ้าน สักวันเจ้าของมันก็ต้องกลับมา ถูกไหมครับพอเจ้าของกลับมาไอ้เฮียเนี่ยมันก็ต้องมาแล้วอ้าวเฮ้ยลูกพี่ทำไปทำมา เราก็จะได้เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนครับ ได้เพื่อนเพิ่มจากอีกหนึ่งคน ได้มาจากใครครับ ก็ได้มาจากไอ้เฮียนี่แหละ ไอ้สัตว์เฮียเนี่ย เออ พามารู้จักกับเรา พามารู้จักกับเรา เราก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยรู้จักกับโจรไปซะอย่างนั้น อ้าวทำไมทำมา เอ้ย อยู่ได้ อยู่ด้วยกันได้ไม่เป็นไร โอ้โห บ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อร่า อยู่ด้วยกันได้อยู่แล้ว เออ อยู่ยังไงอยู่ไปเลย เออ ที่มา ถูกไหมครับ โจรกับเจ้าของบ้านก็เสือกไม่ได้มารู้จักกัน เพราะไอ้เหี้ยนี่เอง เห็นไหมครับ มันดีเหมือนกันนะ มันสามารถทำให้ มันสามารถทำให้โจรที่จะมาทำลายบ้านเรากลายเป็น เออ เฮ้ย รู้จักกันได้นะ ผมก็ เออ ผมก็ว่ามันก็โอเคอ่ะ
ไปทำชาหมักเออทำโอเลี้ยงให้เขาน่ะ
ก็แค่ ก็แค่ ก็แค่มันไอ้นี้เฉย ก็แค่มันไอ้นี้เฉยนะ มัน มัน มันก็ไอ้นี้เฉย มัน มัน มันแค่นี้เฉยเอง เอ่อ อะไรอ่ะ มันก็เป็นแบบในลักษณะที่มันไม่มีบ้านอยู่มั่ง ไม่มีอะไรอยู่มั่ง เออ เฮียพามา นะ ไม่ ไม่ เฮียไม่ได้พามานะ แต่มันกำลังจะเข้าบ้านเลยแล้ว แต่เฮียก็เป็น reception ครับ พนักงานต้อนรับ เขาก็ต้อนรับมา นะ เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้เรา จากที่ว่าเราจะมีศัตรู ก็ไม่ได้มีศัตรูให้กลายเป็นว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้แล้วอีกได้ดิ ผมก็รู้ พอไอ้นี่อยู่ อ่า อีกคนนึงก็เป็นเจ้าของบ้าน อ่ะ ก็จากที่ว่าจะบ้านจะต้องแบบว่าอะไรหายหรืออะไรแบบเนี้ย เออ ก็ถามว่า เอ้ย เอา แล้วเอาอะไรไปบ้างอ่ะ เอานู่นนี่นั่นไป บอก เออ แล้วเอาไปเอาไว้ที่ไหนมั่ง เดี๋ยวก็จะได้ไปเอา ก็ ก็ได้ตามของคืนได้ ทุกสิ่งก็ไม่ได้สูญหาย แล้วก็ไม่ได้สูญเสีย ถูกไหมครับ อืม นั่นแหละครับผม มันก็ยังสามารถที่จะยังคงอยู่ได้